เปานได้กับนกกซนซัสโตเข้าที่มาศาลการในครั้งนี้นะคบขโมยที่สามนะครับเป็นทั้งน้อยสามเกี่ยวทั้งเป็น Oh, my God.